พวกนี้จริงๆแล้ว ไม่ได้มีราคาไม่ได้มีค่าอะไรเลย
อืม
พอเขาอยู่กลุ่มคนเยอะๆมันก็จะเริ่มสร้างเครือข่ายพอสร้างเครือข่ายก็จะซื้ออาวุธที่เราเคย
ค่ะ เพราะว่ามีอาวุธด้วยอ่า
ม
อืม
ี ตำรวจอยู่เบื้องหลังไหมผมได้ข่าวมาแล้ว
อืม
ว่าตำรวจไม่ได้อยู่เบื้องหลังแต่ไอ้พวกเนี้ยเอาตำรวจมาเป็น
อืม
backup มาพูด
อืม
มาหลอกชาวพม่าด้วยกันว่าเป็น backup นึกออกไหมทำคอนเทนต์เฮ้ยเนี่ยมาแจ้งความมาอะไรอย่างเงี้ยแกล้ง
อืม
อืม
ทำคอนเทนต์หลอกคนไทย
อืม
แต่จริงๆแล้วตำรวจผมถามแล้วทั้งผู้กำกับ ทั้งรองสืบผู้อะไรเนี้ยทุกคนบอกว่าเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังเขาก็จับมาวันที่เต้ลงเนี่ยเขาจับมาก่อน
อืม
พอจับมาเสร็จเมียตัวเมียนะตัวเมียของไอ้หัวหน้าแก๊ง
อืม
เข้ามาแบบผิดกฎหมายเขาผลักดันเลย
ผลักดันนั้นออก
ตอนนี้
อืมออกไป
ไปเลย
ตอนอ่าตอนนี้ยังขังอยู่ในรอรอรอตม
เลยนะ
อ๋อฮะอ่าฮะ
รอรอขั้นตอนการการนำออกแต่ตัวตัวสามีเขาเนี่ยกับสามคนหัวหน้าแก๊ง
ค่ะ
จะมาทำประวัติเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรผิด
อืม
ผมก็เลยถามว่า วันเมื่อวาน หมาดๆพี่ผมอยากให้ดำเนินคดี แจ้งความร้องทุกข์
เออ
พี่สิงห์ดำก็เลยเป็นผู้แจ้งแทนผม พี่สิงห์ดำแจ้งเสร็จปั๊บ
อ๋อ
มันจำเป็นที่จะต้องใช้อันนี้เพราะอะไร
ครับ
เพราะเราจะต้องเอาเรื่องต้นเรื่องที่มีการแจ้งความเนี่ย
อืม
ไปบอกกับตม ว่าไอ้บุคคลคนนี้
ให้ขับพวกนี้ออกไป่อ่า
อามันมีภัยความมั่นคงนะมันมีการข่มขู่นะตั้งตัวเป็นมาเฟียอังยี่ยังมีอีกยังมีอีก
อืม โอเค มีอีกอ่ะ
แหล่งข่าวก็คือสมาชิกของ RUK เอง
อ่าเขาทำไมฮะ
อ่าฮะ
เขาก็จะเขาบอกเลยว่าวันที่มารวมตัวที่สวนหลวงอะเขาเก็บเงิน เรียอะไรเก็บเงินกันคนละสองร้อยบาท
อ๋อมีรีไลน์ด้วย
อ๋อที่เขาใส่เสื้อสีแดงเดินกันเต็มไปหมดนะนะอ่าอ่าอ่า
อ่าที่เยอะๆที่เยอะๆที่วันนั้นที่เขาเยอะๆเขาเก็บเงิน นี่ผมไม่ได้อ้างอิงผมมีคลิปเสียงผมเคยเราเคยเสนอข่าวไปแล้ว
ก็แปลว่าคนที่เสียเงินสองร้อยเนี่ยมาเล่าให้เราฟัง
ครับ
เขาพูดเองเลยว่าเก็บเงินเพื่อไปให้ทหารสู้กับทหารพม่า คือคนของเขาเป็นคนพูด
อืม
อืม
ไม่ใช่เราไปจับผิดเขาคนของเขามาพูดสารภาพกันเอง
อืม
ซึ่งช่องทาง TikTok เนี่ย TikTok เนี่ยคือมันจะกระหึ่มเรื่องนี้
อืม
และคนเมียนมาใช้เยอะ
อืม
อืม
เขามาใช้ฐานประเทศไทยเป็นฐานหาเงินสนับสนุนไปทางนู้น
อืม
ประเด็นฟังนี้
อ่า
กะเหลี่ยงฟังดีๆนะ เขาเก็บเงินไปผมไม่รู้ส่งให้คุณหรือเปล่า
อืม
นะแล้วตอนนี้เขาอยู่แม่สอด
อืม
คุณไปสอบถามเขาดู
ก็พี่บอกไงอยู่เมืองพี่นี่แหละ
อ่า
คือเก็บเงินไปนะเก็บเงินไป
ที่ อ่า
ถึงหรือเปล่า
เต็มเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่ถึงพวกคุณหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
แต่ถือไอ้คนที่อยู่แม่สอด
บอก
เออถึง แต่ถึงถึงเท่าไหร่นี่สิ
อืม
อ่าทีนี้
เออ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เต้ต้องไปจัดการกับเขาในวันที่เต้ไป
คือมันอยู่ที่ประชาชนที่เดือดร้อน
อืม
เขาบอกร้องมาเยอะมากอย่างเช่นแม่ค้าเนี่ยเขาบอกขายของไม่ได้ตลาดพี่เคยเดินตลาดอะ
อืม
พม่าเยอะ
อืม
ผมไม่ว่า
ครับ
ผมก็ไม่ได้ยุ่งแต่มีอยู่วันหนึ่งมีแม่ค้ามา พี่เต้ช่วย เฮ้ยทำไมต้องกลัว
อืม
คนไทยต้องกลัวในบนผืนแผ่นดินไทย
เออทำไมจะพูดกับเต้ตรงๆไม่ได้ทำไมต้องมานั่งกระซิบกระซาบ
ต้องมาแอบบอกแอบไว้พี่เต้เดี๋ยวหนูโดน
อืม
เฮ้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยวันนี้มันถึงคราวที่ คนไทยแม่งต้องกลัวบนผืนแผ่นดินไทย
คือเขามาเป็นมาเฟีย
ใช
เออ
เขาเป็นคน่ต่างด้าว
ใช
เราเป็นเจ้าของประเทศ
่
อ่า
เออ
แต่เราดันต้องไปกลัวเขา
เราเป็นตัวแทนด้วย ใช่
ผมก็เลยแม่งลื้อเลยวันแรกเมื่อวานไม่เซอร์ไพรส์แต่วันนี้เซอร์ไพรส์มาอีกฟากหนึ่ง
อืมอืม
ไอ้พวกนี้ก็รู้แหล่งข่าวมันก็รู้อยู่แต่ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวไม่มีเจ้าหน้าที่เดี๋ยวเต้ไปเอง
อืม
อืม
และจะไปเก็บคลิปทั้งหมดและถ้าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะยังทำให้มันมีอยู่อีกนะ
อ่า
และคนที่ผิดกฎหมายมาขายอีกนะ ผมจะไปเก็บข้อข้อมูลเองเลย
อ่ะเต้ไปแล้วเต้ไปทำอะไรยังไงบ้าง
คือเมื่อวานเนี่ยผมไปร่วมกับตม.แรงงาน กองปราบแล้วก็พื้นที่
โอ้นี่บูรณาการเลยนะ
บูรณาการทั้งหมด
ใช่ไปหลายหลายส่วน
แล้วพอเราไปเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบร้านนี้เป็นคนไทยนะแล้วก็มีลูกน้องเป็นแมนเมียนมา ร้านนี้เป็นคนไทยนะอ่ะเราตรวจสอบบัตรหมดทุกอย่างถูกหมด คนที่ถูกอะเยอะแต่ไอ้ร้านที่ปิดเนี่ยคือพีท
เขาก็ต้องหนีแล้วล่ะเพราะว่าเต้ไปอ่ะ
รู้แหละมันรู้ เอ้ยแล้วแล้วทำไมที่มีข่าวที่ว่าตำรวจปล่อยอันนั้นเคสไหน
เคสปืนนี้ที่ปล่อยเขาบอกว่าเขายังไม่มีพฤติการในการทำผิด
อืม
เพราะว่ารูปที่โพสต์เนี่ยทางเจ้าตัวอ้างว่า โพสต์ที่ชายแดน ไม่ได้โพสต์ในประเทศไทยอืม
อ๋ออยู่ที่ฝั่งขโนนอ่า
ใช่ แต่ผมอะ มีข้อมูลตอกย้ำตำรวจเรียบร้อยแล้ว
อ่าอันนี้
ผมไปเจอห้องสักเรียบร้อยแล้วห้องนั้นเป็นห้องที่เขาโชว์ลูกปืนและนั่งกันสามคน
อยู่ในประเทศไทย
อยู่ในประเทศไทยบางแค
ตรงนั้นเลยเหรอตรงนั้นเลยบางแคด้วย
อยู่บางแค
อ่า
ข้างเดอะมอลล์บางแค
โอ้โห
โอ้โห
เป็นห้องเช่าเออผมรู้หมดอะ
นี่ปักหมุดเลยนะเนี่ย
นี่นี่สสในพื้นที่เขารู้ไหมเอาถามนี่
สสในพื้นที่ก็รู้
เออ
แต่เขาไม่ทำหรอก
แล้วไง
ไอ้พวกแรง ขึ้นทางทนายเขาเรียกว่าในหน้าเถื่อนอ่ะ
ไหนหน้า
ในหน้าเถื่อนอ่ะและไอ้คนไทยที่ไปเป็นนอมินีให้เขาอ่ะ คนไทยที่เป็นเป็นนอมินีแล้วเปิดหน้าร้านหรือเป็นเจ้าของร้านเองแล้วให้นายหน้าพวกนี้เขามาทำงานไปเอาพวกนี้เข้ามา
อืม
มามาต่อบัตรมาทำโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆแล้วผมอยากจะเตือนนะอยากจะเตือนพี่น้องเมียนมาทุกคนนะ มติมันยังไม่มันยังไม่ประกาศ
อืม
อืม
อย่าเพิ่งรีบ
อ่า
และคุณโดนตบทรัพย์นะมันมีคนร้องมาว่าโดนตบทรัพย์ จ่ายไปแล้วไม่ได้ของ
คือการทำผิดกฎหมายมันโดนตบทรัพย์อย่างแน่นอนแล้วคุณก็จะไปฟ้องร้องไม่ได้เพราะตัวคุณทำผิด
ใช่ ไม่ได้ ถูกคุณจะไปเอาของผิดไม่ได้และไอ้พวกนี้ชอบทำแบบเฮ้ยโชว์เงิน
อืม
โชว์บัตรสีชมพูมั่วๆอย่างเงี้ยก็ผมถามว่าเขามีเอกสารในการยื่นอันนี้คือถูก
อืม
แต่ไอ้พวกที่ทำมาเป็นอินฟูที่มาบอกว่ามาต่อกับเขานะ
อืม
เขาเนี่ยทำได้เลยได้จริงได้ชัวร์
ตบทรัพย์
ตบทรัพย์
อืม
ตบทรัพย์อย่างแน่นอน
อย่าไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่ออย่าเพิ่งไปเชื่อ
รัฐบาลอยากจะให้ตำรวจของเขามาจัดการกันเองภายใน
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นคนเขาก็ต่อต้านเฮ้ยอธิปไตยประเทศอธิปไตยของประเทศเราจะให้ตำรวจทหารต่างด้าวเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศเราได้ยัง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ไง
อืม
คือผมผมบอกเลยว่ามันคืออธิปไตยเนาะ
อืม
แล้วถ้าเราเอาคนของเราไม่มีปัญญาเหรอ
นั่นน่ะสิเราไปเอาคนของเขามาจัดการคนเขาในประเทศเรา
อืม
มันไม่ถูกนะ
มันก็กฎหมายมันกฎหมายฉบับเดียวกัน
อ่า
เราก็ต้องใช้นักกฎหมายของเราผู้บังคับนึง
ก็ของเรานี่แหละ เราต้องแสดงประสิทธิภาพสิว่าเราทำงาน่ได้ไม่ใช่หมดปัญญาจะทำไปเอาตำรวจเขาเข้ามาช่วยหน่อยก็แล้วกัน
ใช
อืม
อย่างเงี้ยได้เหรอ
ใช่ใช่มันไม่ได้นะก็ฝากไว้นะถ้าคิดจะเอาเขามานะ
อืม
ก็ คิดเยอะๆตบหน้าข้าราชการไทยเอาง่ายๆอืม
โอ้โฮใช่ มันตบหน้า เพราะว่าถ้าเจ้าหน้าที่ยังเพิกเฉยอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อันนี้อยากรู้ว่า อ่า แก๊งพวกนี้ที่ซ่องสุมกันอยู่ตามเนี้ยเป็นอั้งยี่ซ่องโจรเงี้ย มันมี มีภารกิจอะไรที่จะต้องทำ
ตัวเขาเองเนี่ยต้องการจริงๆอยู่แล้วเขาก็สนับสนุน พรรค เอ็น แอล ดี ใช่ไหม
อืม
ของนะผมพูดได้ไหม
อ่าได้พูด
อาพูด
ได้
ไปเลย
ไปเลย
<coughs> เขาสนับสนุนองซานซูจี
อืม
คือเขาต่อต้านจุนต้าบางอะไรกันคือคือเขาไม่ชอบทหารไอ้
ใช่ใช่ เขาไม่ชอบมิน
รัฐบาลจุนต้า
อาๆ
อ่า
และรัฐบาลจุนต้าเนี่ยเขาเป็นปรปักษ์กับองซานซูจีเพ่
ใช
อืม
ราะฉะนั้นเมื่อเขาไม่ชอบจุนต้าเขาก็ไปหนุนทางด้านองซาน
ใช่แค่นั้นเอง
แต่เราไม่พูดตรงนี้นะ
อืม
เบื้องหลังองซานมีประเทศตะวันตกโอเค
อา
เออเบื้องหลังอองฟานมีประเทศตะวันตกแต่เบื้องหลังมินอ่องไลน์ก็มีประเทศเอเชีย
โอเค มี เออ เอาล่ะสิ
ผมบอกว่า
นี่แหละ
ใช่
คิดดีๆคิดดีๆคิด
ภูมิรัฐศาสตร์
แต่เงินเนี่ยมันเป็น
ดีๆ
<tsk> ปัจจัยสำคัญนะ
อืม
มีคนเขาก็ถามว่า เฮ้ย แบบเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องส่วยด้วยไหม ส่งส่วยให้เจ้าหน้าที่
คือตอนนี้ผมรู้มาว่ามันมีการส่งสวย
อืม
และก็มีแหล่งข่าวยืนยันชัดเจนมากพรุ่งนี้จะไปเก็บข่าว และเดี๋ยวอาจจะเอามาให้
อืม
สื่อช่วยกันขยายข่าว
อา
ถ้าไม่หยุด อดีตผมไม่ลื้อนะ
อา
แต่ถ้าไม่หยุด ผมถือว่าผมยื่นหนังสือไปเรียบร้อยแล้วนะ ถึงสตช
ครับ
อืม
ผมไม่ได้ลื้ออดีต ผมบอกแล้วอดีตผมไม่คุย แต่ผมคุยปัจจุบันและอนาคต
อืม
ผมก็มีรูปนะผมก็เอามาจากของเขาอะ
ดีดีโชว์ไปเลย
อา
อันนี้ส้มพอไหม
อาเขาทำอะไรครับ?
อ่าเนี่ยไปเคลื่อนไหวทางการเมืองได้แล้ว
อา
คนนี้คือคน
อันนี้ตอนชุมนุมไหม?
คนนี้ชื่อคนนี้นะชื่อสุรัตน์
อา
นะหรือวีระ เป็นคนเนปาลเมียนมา
ครับ
แล้วก็มาเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
ผมถามว่าเขาขึ้นขึ้นไปรู้จักกับใครมั่งอะ
อืม อ่า
ลุง
แล้วได้มีรุ้งด้วยนั่นน่ะ
ไพ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
นี่ก็ส่วนหนึ่ง
แล้วที่วงวงไว้เนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าเคลื่อนไหว
เอาก็เขาเป็นไฮปาร์คเลยเขาเป็นไฮปาร์ค
ก็ เขาเกี่ยวโยงกันแน่นอนหนึ่งเขาชุมนุม
อืม
อืมนี่อ่ะ
สองในการชุมนุมเขาไฮพาร์ค
นี่ ไฮปาร์คเองอ่า
ใช่
อืม
สามเขาถือป้าย ในป้ายเขียนบอกว่าชีวิตมีคุณภาพดีเพราะมีเสรีภาพ
อืม อืม
และเขายังมีป้ายให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองและหนึ่งหก
ใช่ใช่ใช่
จะถามว่ากฎหมายสองมาตรานี้ไปเกี่ยวอะไรกับโคตรเหง้าศักราชเขาเขาชาวพม่า
อ่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ไม่เกี่ยวแต่
ไม่รู้เรื่องด้วย
ถามว่ามันสะท้อนแนวคิดของพรรคส้มไหม
อ่าตรงไหมล่ะ
อืม มัน
ตรงไหมล่ะ
มันมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าเกี่ยวกันไหมนะแต่ภาพมันยืนยันไง
อ่า อ่า อ่าใช่อันนี้อ่าน่าสนใจ
ภาพมันยันไง
คำถามที่ถามว่าและทำไมพวกพม่าพวกนี้ต้องมาเดินขบวนประท้วงเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองด้วย
เอาผมพูดเลย
อ่า
มันคาบเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วมันมีการสัมมาสัมไป
อ่า
เรื่องขึ้นให้มันถูกกฎหมายใครเป็นคนพูดคนแรก
อ่า
อืม
ไม่ใช่รังสิมันต์โรมพูดหรอ
อ่าแต่ก็ยังมีหน้ามาบอกว่าเป็นการตัดต่อเอาคลิปนู้นคลิปนี้มาผสมโรงกัน
อืมผม
แล้วบอกว่าปั่น
มัน แต่ไม่ได้
อืม
เพราะทุกอย่างมันมีทั้งหมดนะคลิปมันมีวิดีโอทั้งหมด
อืม
คนไปดูกันหมดแล้วแล้วคุณจะมานั่งแถอีกทำไม
เทคโนโลยีสมัยนี้นะมันเป็น digital footprint คุณหลบไม่ได้หร่อกจะบอกให้มีคนเขา
มันหลบกันไม่ได้ใช
capture ไว้คุณจะมาแก้ตัวยังไงแค่ไหนมัน
ถูก
capture ไว้หมดแล้ว